สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเอ่อคุยกันเรื่อง Top Gun Maverick แต่ว่าจะไม่ได้คุยเรื่องความมันอย่างเดียว แต่จะเน้นไปที่แง่มุมเอ่อภาวะผู้นำการทำงานเป็นทีม แล้วก็การตัดสินใจภายใต้แรงกดดันสุดๆ ที่เราเห็นในเรื่องนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ คือนอกจากความสนุกแล้วเนี่ย มันมีบทเรียนซ่อนอยู่เยอะจริง
ใช่ครับ เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลย ทั้งบทวิเคราะห์ Podcast บทวิจารณ์เอ่อแล้วก็พวกแนวคิดด้านผู้นำต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดประเด็น ข้อคิดที่แบบน่าสนใจเกี่ยวกับผู้นำยุคใหม่ผ่านตัวละคร Maverick นี่แหละครับ
ๆ ดีเลยค่ะ เพราะการกลับมาของ Maverick ครั้งนี้ในบทบาทครูฝึกเนี่ย มันเอ่อมันท้าทายมากนะ ไม่ใช่แค่กลับมาที่ Top Gun เฉยๆ แต่เหมือนเขาต้องกลับมาเผชิญหน้ากับเอ่ออดีตของตัวเองด้วย
เรื่องรูสเตอร์ลูกชายของกูสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความขัดแย้งตรงนั้น แล้วก็ยังต้องมารับมือกับโลกการบินรบที่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เทคโนโลยีใหม่
ซึ่งภารกิจหลักของเขาคือฝึกนักบินรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่ง ให้พร้อมสำหรับภารกิจที่เอ่อเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ๆ ใช่ค่ะ ตรงนี้เราได้เห็นสไตล์การสอนของเขาที่แบบไม่เหมือนใครจริง ๆ ซึ่งมันก็ตอกย้ำประโยคคลาสสิกของเขาเลยนะ It's not the plane, it's the pilot.
อืม เน้นที่ตัวคนเป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ คือเขาเชื่อในศักยภาพของนักบินมาก ๆ พยายามดึงมันออกมาให้ได้ แม้จะต้องใช้วิธีที่ดูสิ่งเสี่ยง หรือเอ่อแหกคอกไปบ้างก็ตาม แต่มันสร้างความเชื่อมั่นนะ
จริงครับ มีฉากหนึ่งที่ผมว่าชัดมาก คือตอนที่เขาตัดสินใจขัดคำสั่ง แล้วเอาเครื่องบินไปทดสอบเองเลย เพื่อพิสูจน์ว่าภารกิจนี้มันทำได้จริงนะ
อือหือ ฉากนั้นลุ้นมากค่ะ
แล้วก็อีกฉากตอนไคลแม็กซ์ที่เขาเอ่อสละเครื่องตัวเองเพื่อช่วยรูสเตอร์
อันประสบการณ์เก่าๆของเขาเข้ากับโลกยุคใหม่ได้ ไม่ได้ยึดติด
การที่ผู้นำยอมเสี่ยงเพื่อทีมแบบเนี้ยมันทำให้นึกถึงแนวคิดเรื่องเอ่อ servant leadership เลยนะครับ ภาวะผู้นำแบบผู้รับใช้ ที่บอกว่าหน้าที่หลักคือสนับสนุนทีม
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจของ Servant Leadership คือการให้ความสำคัญกับคนมากกว่ากระบวนการ หรือกฎเกณฑ์ตายตัว ซึ่งก็คือ it's not the plane, it's the pilot นั่นแหละค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะครับว่าสไตล์ Maverick ที่กล้าแหกกฎเพื่อทีมเนี่ย มันจะใช้ได้กับทุกสถานการณ์หรือเปล่า
นั่นสิคะ คือในสถานการณ์เสี่ยงตายแบบทหารอาจจะจำเป็น แต่ถ้าเป็นองค์กรทั่วไปล่ะ อีกประเด็นที่เชื่อมกันนะคะ คือเรื่อง psychological safety หรือความปลอดภัยทางใจ
อ๋อ การสร้างบรรยากาศให้ทีมกล้าพูด กล้าลอง กล้าแสดงความเห็นแม้แต่กับตัว Maverick เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งสำคัญมากในภารกิจที่ซับซ้อนและกดดันแบบนั้น เพราะพอทีมรู้สึกปลอดภัยที่จะพูด หรือยอมรับว่าพลาดได้เนี่ย เขาก็จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ปรับตัวได้ดีขึ้น
อืม อันนี้น่าจะนำไปสู่เรื่อง resilience ความยืดหยุ่นในการปรับตัวด้วยสินะครับ
ถูกค่ะ รวมถึง adaptive decision making ด้วย คือความสามารถในการตัดสินใจเร็วๆ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ แม้ข้อมูลจะจำกัด ซึ่ง Maverick ต้องทำตลอด
แล้วก็มีประเด็นเรื่องการรับมือกับการเป็นเอ่อคนรุ่นเก่าในโลกใหม่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์เก่านี้มันมีค่าจริง ๆ ถ้ารู้จักปรับใช้
ซึ่งตัวหนังเองก็ทำได้ดีนะ ได้รับคำชมเยอะมาก อย่างใน Rotten Tomatoes นี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ หลายสื่อชมเลย อย่าง The New Yorker หรือ จี คิว ก็บอกว่า หนังมันผสมผสานความเอ่อ nostalgia กับเรื่องราวใหม่ ๆ ได้ลงตัวมาก แถมยังได้ออสการ์เสียงยอดเยี่ยมอีก การันตีความสมจริงของฉากบินไปเลย
คำคมในเรื่องก็เด็ด ๆ ทั้งนั้น นอกจาก "It's not the plane, it's the pilot" แล้ว ผมชอบประโยคที่ว่า "Being a fighter pilot is not what I do, it is who I am." มันบอกถึงเอ่อ self awareness ของเขาเลย
จริงค่ะ มันสะท้อนว่าเขารู้จักตัวเองจริง ๆ รู้ว่าอะไรคือแก่นแท้ของตัวเอง ซึ่งถ้าจะดึงบทเรียนมาใช้ในชีวิตจริงนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือการเข้าใจจุดแข็งตัวเองนี่แหละ หาสิ่งที่เรารัก เราเป็น แล้วทำมันให้ดีที่สุด บางทีการเป็น Maverick ในแบบของเราอาจจะดีกว่าพยายามเป็นคนอื่น
เห็นด้วยครับ แล้วผู้นำที่ดีก็ต้องรู้จักมองคนให้ออก ใช้คนให้ถูกกับงาน เหมือนที่ Maverick จัดทีม
ใช่ค่ะ ดูจากความถนัดเฉพาะตัวเลย
แล้วก็เรื่องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ทีม กล้าแสดงออก กล้าเรียนรู้ อันนี้สำคัญมากไม่ว่าจะองค์กรไหน
สำคัญที่สุดเลยค่ะ
บทเรียนสุดท้ายอาจจะเอ่อต้องคิดดีๆหน่อย คือบางครั้งการกล้าท้าทายกฎเกณฑ์เดิมๆก็อาจจะจำเป็น
ค่ะ ถ้ามันทำไปเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่า หรือเพื่อปกป้องส่วนรวม ปกป้องทีม สรุปแล้วนะคะ Top Gun Maverick เนี่ย นอกจากดูสนุกแล้ว ยังให้บทเรียนเรื่องภาวะผู้นำที่ลึกซึ้งมาก ๆ ทั้งเรื่อง servant leadership ที่เอ่อมีความซับซ้อนในตัวมันเอง ความสำคัญของความไว้วางใจ การปรับตัวแล้วก็การตัดสินใจที่เฉียบคม
ครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนจะต้องมีกฎระเบียบ มีเทคโนโลยีเข้ามาควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ผู้นำสไตล์ Maverick ที่กล้าจะเอ่อบินนอกเส้นทาง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดยังจำเป็นอยู่ไหมครับ หรือว่ามีที่ยืนเหลืออยู่แค่ไหนในโลกปัจจุบันนี้